อ่าช่วงนี้วิวกำลังเปิดๆเลยนะ ก็ตอนนี้ก็หกโมงสิบห้านะ อ่า ก็เดินขึ้นจากที่พักก็ประมาณ สามสิบนาทีถึงสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็จะถึงบริเวณยอดพูนฮิลนะครับอ่า ก็จะมีอาคารมุมสูงให้ถ่ายรูป แล้วก็มีร้านขายเครื่องดื่มอาหารอยู่บนนี้ด้วยนะครับ อากาศเย็นมากนะ อ่านี่ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ อันนั้นยอด มัจฉาบุเรนะครับ นี่กำลังเปิดเลย แสงสีทอง
กุจูปีนะ
Yes, Gurjupi.
กอลากิรี three five
Five,
กอลากิรี four
four, three,
three
two,
two
one.
one
<clears throat> Dhaulagiri one.
ดอลากิรี one
eight thousand one hundred sixty-seven meter high,
อันนี้สูง ที่สุด
highest peak in this area.
อ่าฮะ
อ่า
Then next one, butterfly,
butterfly
แล้วตัวไหนตัวไหน
butterfly here
butterfly.
อ๋อ
อันนี้กอลากิรีกอลากิรี
Right one to Dhaulagiri.
บอกบอก
one
บอกให้เขาดูมุมมอง
here อ่า
Right one.
กล้องครับ
อันนี้แปดพัน
Then Tukuche Peak,
กว่า อ่า
Tukuche Peak,
กุจูกิปีก็คือเป็น butterfly
อ่า
Nilgiri,
อ่าในลิกิรีต
Nilgiri, Nilgiri, Cloud Point, Nilgiri.
รงนี้ละ อ่าแต่มองไม่เห็นตัวนี้เมฆ
อืมอืม
Annapurna Fang,
บังอยู่ อันนาบุนาฟังอ่าคืนนี้
Annapurna Fang, Annapurna one,
อันนาบุนาวัน
Annapurna South,
south south นี้พี่
Himchuli,
south นี้
อ่ะฮะเจ้าอันนี้วัน
south
Annapurna
อันนี้ one อันนี้ south
South, Himchuli,
อ่า เอ็มจูลี
เอ็มจูลี่นะนี่
มัชชา
Machapuchare, Fishtail,
มัชชาปูชาเลก็คือที่เป็น
Fishtail,
fish tail
six thousand nine hundred ninety-seven meter
อ่า
อันนี้หก
high.
โอเค
พันกว่านะ แล้วก็มีอันเล็กอีกอันอ๋ออันเล็ก
อืม
Annapurna South, seven thousand two hundred nineteen meter high.
อันนาบุนา south seven hundred นะไอ seven thousand
seven thousand two hundred nineteen.
อันเนี้ยเล็กๆเนี่ยคือเจ็ดพันกว่า
อ่าฮะ
And Himchuli, six thousand four hundred forty-three.
เล็กๆเล็กๆ ข้างๆนี่นะ โอเค
อ่า
อ๋อ
Then
เออช่วงที่ลงจากพูนฮิลมานะครับ ยังไม่ถึงด้านล่างก็จะมี ดง กุหลาบพันปีนะ ต้องเดินออกนอกทางมาหน่อย อ่าตอนนี้ผมอยู่หน้า Hotel Hilltop นะ ก็จะเป็น โรงแรมที่ อยู่จุดสูงสุดของบริเวณจุดที่สร้างโรงแรมนะ แล้วก็จะเป็นทางเดินผ่านที่จะไปยอดพูนฮิลด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าของโรงแรมก็จะเห็นวิว คล้ายๆพูนฮิลนะครับ วิวเปิดก็จะสวยดี นี่คือวิวหน้าโรงแรม